มาฮอดคณะนี้แล้ว รจนานี่สิบอกความจริงพอได้หรือยัง ว่าชายหนุ่มคนนี้แม่นไผกันล่ะลูกเหรอ
ชายคนหนุ่มคนนี้ก็คืออายสังทองเป็นคนคนเดียวกันกับไอ้งอเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
สังทอง ฮะ
สังทอง
สังทอง
เงาะป่า
บักงอปลาทีเนี่ย
ลูกหลา มันเป็นคนคนเดียวกันนี่หลีบลูกหลารจนา
อีหลีตีลูก
แม่แล้วเพคะเสด็จแม่
โอ้ยรถจะน่าเอ้ยพ่อว่าแล้วพ่อนอนเกิดนอนอ่านอยู่จะโดนเหรอเด้ลูก พ่อหักบักเงาะปลาจังหยังเกิดฮอดรถจะน่าจังเด้ลูก ลูกเคยค่อย
หยุด
จังกล้าว่าเนาะ
อย่าเว้าคำนี้
เอา
เสด็จพี่น่ะเป็นกษัตริย์ ตัดแล้วบ่ควรขึ้นคำเพคะเสด็จพี่
พี่บ่ได้ขึ้นคำเด้อล่ะน้อง
บ่ต้องเว้าคำนี้เลย แต่กี้แตะก่อนน่ะเสด็จพี่น่ะบ่เคยย่องเลย บ่เคยย่องบักสังทองบ่เคยย่องเลยบักงอปลาโตดำๆนั่นน่ะ
แม่นไปคะเสด็จแม่
ย่องแต่หกเขย หกเขย อันนี้น่ะ มันลูกเขยของเสด็จพี่
แม่และพระเจ้าค่ะพระเจ้า
แม่นไปคะเสด็จ
อันนั้นน่ะ
พ่อ
แม่
มันลูกเขยล่ะแม่มนทา
บ่แม่นบ่แม่นเท่าอันนั้นมันลูกเคยคอยฮักเจ้าหยังนี่
มันสิบ่แมนจังไดเสด็จพี่อย่าลืมคำเว้า
พี่บ่ได้ลืมคำเบ้าคอยฮักบักเงาะป่า
เศร้าเว้าเดี๋ยวนี้
เอ้า
ตะกี้ตะกอนเจ้าย่องเขาเจ้าฮักเขา
แม่ละเสด็จพ่อ
ฮอดสิหอบพ่อผ่าไปนอนน้ำเขาบุญตัวหกเขยนั่นน่ะ
โอ้ยมันก็แม่นแล้วแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ยังคอยสิบ่อันซ่อนมันหยัง เฮ็ดหยังมากับแพ้ไป หาปลากับแพ้มาไปล่าเนื้อเกลือหนังกับแพ้มาซ้ำบ่อน้ำ ซ้ำบ่อน้ำไปตีขี้ก็ตกมาขากะหันบักหนึ่งข้อหักมากกับมี่ นี่บ่ลูกเขยพญาบ่เป็นเก้า
แม่นจังซั่นล่ะนี่
นี่มันลูกเขยเจ้านั่นลูกเขยข่อย
ว้าย เสด็จพี่หุบปากเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
มาทางนี้ก็ได้มาอยู่น้ำเขาเลยนี่
บ่ ลูกเขยเจ้าพวกมุ่นน่ะนะ
อันนั้นมันลูกเขยล่าแม่มนทาเจ้าหูจักบ่อันนั้นลูกเขยล่าแม่มนทา
โอ้ย ลูกเขยข่อยมาพี่มาพี่
โอ้ย
เถ่าเอ้ยเอาจังสี่ซะเถ่าจังสี่ซะเถ่าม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 า
เอาจังไหนเอาจังไหนอีก
โอ้กูนายเสด็จพ่อกับเสด็จแม่
ลูกเขยน้ำกันลูกเขยน้ำกัน มาพี่มาพี่โอ้ย
น่ะจังสั้นแล้ว
ลูก เขยเจ้าก็ได้ดอกเถ่า หักน้ำกันเนาะเถ่าเนาะหักน้ำกันโอ้
โอ้ ยจังสีบ่เท้า
ย จังสั่นล่ะ เบายากเว้ยเอาละลูกเอ้ย ในเมื่อบ้านเมืองเฮานี่ เข้าสู่เรื่องปกติแล้ว พ่อกับแม่นี่พ่อพระไทยหลาย เอาจังสี่เด้อพระสังเด้อ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พ่อกับแม่นี่ สิสถาปนาให้พระสังทองนี่ ขึ้นควบบ้านควบเมืองแทนพ่อ
เรา
หยุด
พวกลูกพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อพวกลูกก็เป็นรัก
มึงหยุด
สมน้ำหนาซุบอ
หยุดตรงนี้ พวกสูนั่น บ่มีปัญญามาตีเขี้ยวบ้านเอาเมืองได้หุบปาก
เนี่ย
หม่อมฉันต้องขอกราบประทานอภัยพะยะค่ะเสด็จพ่อ ที่หม่อมฉัน เหตุตามเสด็จพ่อบอกบ่ได้พะยะค่ะเพราะว่าหม่อมฉันนี่ ต้องออกไปติดตามหาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ที่แท้จริงของหม่อมฉันก่อนพะยะค่ะเสด็จพ่อ พอเจอเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ที่แท้จริงของหม่อมฉันแล้ว หม่อมฉันนะ จังสิกลับมาตาม คำบัญชาของเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ดอกพะยะค่ะ
ลูกหลานโรจนา
เพคะเสด็จแม่
สังทอง ในเมื่อว่าเขามาในเวียงในวังของเฮาแล้วนี่เป็นหยังพวกเจ้านี่คือบ่อยากอยู่กับพ่อกับแม่ลูกหลา
คิดฮอดพ่อฮอดแม่บ่
คือบ่สมพ่อกับแม่คิดฮอดแม่อยู่กับพ่อกับแม่สะเนาะลูกหลาเนาะ
นะลูกเนาะ
เสด็จแม่เพคะ ไอสังท่องไป โรจนาก็ต้องตามไอสังท่องไปเพคะเสด็จแม่
โอ้ยนะลูกเอ้ย
โอ้ยเนาะ ลูกหลาโรจนา เว้าอยู่เดียวนี่นะเฮ็ดจังใดจังใดก็บ่อยู่บ่ลูกหลา
เพคะเสด็จแม่
แม่นี่คือเป็นห่วงพวกเจ้าคักแท้โรจนา
พยาว่าบ่ฟังบ่ลูก
ถ้าจังสันนี่แม่สิขอฝากแม่นมออมแอม แม่นมโอลีบ ให้ดูแลสังทองรจนาดีๆเด้อแม่นมออมแอมเด้อ
เพคะเสด็จแม่สำหรับสองพระองค์นี้พระองค์บ่ต้องเป็นห่วงดอกเพคะ เดี๋ยวพวกหม่อมฉันสองคนกับแม่นมโอลีฟสิดูแลทั้งสองพระองค์นี้เป็นอย่างดีนั่นล่ะเพคะเสด็จแม่
ขอบใจเจ้าทั้งสองหลายๆคนเด้อแม่นมออมแอมเด้อ
เอโคเพคะ
แน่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 
ไม่หยัง
แม่หยังละเอโค
โอเค ที่มันเมื่อเปลือกเนาะอีโอลีฟ
แต่เป็นหมกหลายเนาะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เอาล่ะออมแอมเอ้ย
เพคะ
สังทองถ้าสิเดินทางไปหาพ่อหาแม่พ่อนี่ขออวยพรให้ สังทองกับรจนานี่เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
แม่นจังสันละลูกหล
ขอบพระทัยพระยาค่ะเสด็จ
ขั้นสั
า
พ่อ
งทองกับรจนานี่ ไปพบไปเจอพ่อกับแม่แล้ว ฟ้าวกลับมาบ้านมาเมือง มาขึ้นขอบบ้านขอบเมืองให้พ่อกับแม่ได้เพิ่งพาอาศัยเด้อลูกเด้อ
ขอพระทัยพระยาค่ะเสด็จพ่อ
โอ้ยนอ ง ละว่า ผู้ฟังเอ๋ย โอ้น้อพอตะวันเบิกฟ้า โบยโบกบูรพาได้เวลาทีมงานวีระพงศิลาแล้วเป็นแนวใดโนป้า แฟนผู้มาดอกชมเบิงทั้งผู้ไก่ดอกผู้ไก่ ถึกใจบางแดง บ่น้องเจ้าเอ๋ย
โอ้นอขออภัยจากท่านถ้าหากว่าบ่สมหวังผู้ตั้งใจมาชมคณะวีระพงษ์นี้หากบ่ดีดอกคือเบาบ่สมคำดอกคนสา การแสดงบ่เข้าท่า คือคณะอื่นนั้น อาภัยด้วย ทุกคนนั่นเด้อ
โอ้นอบัดนี้หันมาเว้าเจ้าภาพใหญ่ผู้ใจดีผู้เพิ่นมีศรัทธาจ้างหมอลำมาวันนี้ขอให้สุขีมันโลกภัยพานนั้นให้ห่างให้โศกโศกมันมานรวยเงินทองลอยล้าน อายุมันแม่นเยินนานนั่นเด้อ นั่นเด้อ
โอ้นอถึงเวลาแล้วพี่น้องบ่อยากห่างดอกลานี้ขอบพระคุณอีกทีผู้มาชมในคืนนี้สาวผู้ดีอยู่หน้าหานตาหวานหวานยิ้มมาใส่ลาผู้บ่าวแม่ยายลุงเอาอาพี่น้อง เจ้าหน้าที่ ทุกคนนั่นแหละ
โบกมือลาแล้วนะแฟนๆทุกคนทีมงานวีระพงษ์วงศิลป์ศิลปินผู้ไทย ถึงตัวไกลห่างแต่ใจไม่อยากหนีไกลโอกาสหน้าฟ้าใหม่บุญหลายคงได้เจอกัน แฟนทุกท่านนั้นอยู่ดีมีแห่งเด้อ แฟนทุกคนนั้นขอจงร่ำ
รวย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089-200-9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่